สวัสดีเช้าวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองห้าหกหก เมื่อวานนะครับ มีฝนตกมาปล่อยๆนะครับ ไม่หนักนะครับที่ศรีสะเกษนะครับ มาอยู่ที่สวนนะครับ พามาดูต้น
สวัสดีค่ะ
บักสีดาหรือว่าต้นฝรั่งนะครับ ปลูกไว้ เมื่อเดือนเมษาปีที่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็
เริ่มออกแล้ว
เริ่มออกแล้วนะครับ ดินมันไม่ดีนะครับ แต่ว่าเราก็ปลูกแล้วได้ผลผลิตนะครับนี่ ผลผลิตน้อยๆนะครับสำหรับชาวชาวสวน
มันกำลังออกลูกแล้ว
<laughs> ชาวสวนแบบ สวนผสมเล็กๆนะครับนี่ครับเป็นลูกนะครับ นี่คือลูกใหญ่ที่เราจะ ใหญ่ที่สุดแล้วเนาะแต่ว่ามันเคยเป็นลูกแล้วแต่ว่ามันหล่นลง เป็นลูกที่
ปีที่แล้วมันก็เป็นเออ
อืม
ต้นเดือนต้นปีมันก็เป็นอยู่แล้วมันร่วง
มันร่วงนะอันนี้ก็
เนี่ยเหลือได้เท่านี้แหละ ช่วงต้นปี
อืม
<laughs> ได้สองลูก
ได้สองลูกอันนี้ออกหน่อยเอาอันนี้ออกหน่อย อืม อ่ะเป็น
มันร่วงหมดไง
วิถีเกษตรเล็กๆนะครับ มาถ่ายทอดบรรยากาศนะครับ แล้วก็การปลูกฝรั่งของเราซื้อมาจาก ตลาดนะครับ พันธุ์มันเขาเรียกพันธุ์อะไรกิมจู
กิมจู
กิมจูไร้เม็ดนะครับอ่านี่นะครับ ได้สองหน่วยครับอ่ะพอได้กินครับ เอาละครับพอได้ถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมเบิ่งก็ดีแล้วล่ะครับ <laughs> เอาละครับนี่ สวนเราทำมาปีหนึ่งนะครับ ก็ได้ผลผลิตนะครับ
โอ้ยลูกนี้สวยอยู่
ก็ถือว่าสำเร็จอยู่สำเร็จที่เราได้กินเองแล้วก็เป็นลูกให้เราได้กินนะครับนี่โอ้คนปลูกภูมิใจนะครับ
<laughs> สวยแล้วนี่
มันมีความภูมิใจอย่างนี้แหละที่เราปลูกเองนะครับ อ่า
ได้กินทีละลูกสองลูก
นี่ เออ นะครับบรรยากาศข้าวเขียวๆนะครับ นี่ครับข้าว พ่อใหญ่โดมเฟียไฟลงแล้วนะครับ เพราะว่า เอ่อไม่มีน้ำนะครับ เริ่มแล้งแล้วครับนี่ มาก็มาปล่อยๆไม่ได้ พอจะหนักอะไรได้มีน้ำมีท่านะครับ ใน ใน อ่าคันนานะครับนี่ รอรอฝนอยู่นะครับ แปดสองหนด้วยปีนี้เนาะโอ้ เอาละเราจะเก็บ แฟงไปไหมเนี่ยฟักแฟงเนี่ย เอาไปไหม นี่นะครับ มันจะแก่ไปนี่ก็ได้กินเป็นเกือบสิบลูกแล้วครับนี่ สี่ห้าลูกเนาะ นี่ครับ เป็นหน่วยได้กินอยู่นะครับนี่ ฝนมามันก็ทำนี่ ครับ บรรยากาศนะครับ แล้วก็ ผัก พืชผักที่เราปลูกไว้นะครับ อันนี้มะเขือพวงนะครับ นี่ กินตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วครับนี่ อืมได้ผลผลิต เอาไปทำพะแนงเอาไปซุปได้นะครับ เนี่ย มะเขือพวงสวยงามนะครับ นี่เอาพันธุ์มาจากพ่อใหญ่ตุยนะครับ บ้านสร้างทองตำบลผือใหญ่อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับ ยังไม่ได้แบ่งให้เจ้าของที่แบ่งพันธุ์มาให้เลยนะครับ มา ให้มันเยอะๆก่อน <laughs> ตอนนี้ก็ถือว่า เราก็เป็นถือว่าเป็นมือใหม่แต่ก็ได้ผลผลิตก็ถือว่าโอเคแล้วครับ ฝั่งนู้นจะเป็นเสาวรสนะครับนู่นนะครับตรงเห็นค้างอยู่นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นถั่วฝักยาวอันนี้ของ พ่อกับแม่ทำนะครับ แบ่งกันทำนะครับ อันนู้นเป็นเสาวรสอันนี้ขอที่แกทำปีนี้นะครับ แล้วก็จะมีพวกมะเขือนี่ครับ ซื้อมาจากตลาดนัด ที่อุทุมพรนะครับนี่พันธุ์มันนะครับ ต้นละ สามสี่ต้นละสิบบาทนะครับมะเขือ พันธุ์มะเขือมะเขือเปราะนะครับ พันธุ์เจ้าพญาบอกผมว่าแม่นะครับ พันธุ์เจ้าพญา อันนี้อินทผลัมนะครับหนึ่งหนึ่งปีนะครับนี่เพาะจากเม็ดเลย นั่นนั่นเผือกนะครับ คนปลูกนี่มาปลูกตากแดดนะตอนนี้ป่วยแล้วนะครับ เป็นไข้นะครับ ไข้แดดนะครับ เพราะว่าขยัน ขยันมากๆเลยนะครับ ยายหมอนเห็นฝนตกมาก็ขยันทำสวนว่าโอ้ยอย่าทำเยอะมากเลย เอา เราทำไหวก็พอนะครับทำสวน แก่มากแล้ว ไม่ใช่หมอนนะครับ แม่ผม อันนี้เป็นใบกระเพรานะครับ โอ้นะครับ ทุกอย่างไม่ได้ใช้สารเคมีนะครับ เป็น ขี้วัวขี้ควายนี่แหละครับนี่ นะครับ ถือว่า เราทำกินเองนะครับ ปลอดภัยปลอดสารเวลาเดินเข้ามาสวนก็สบายสบายส้มโอหนึ่งปีนะครับ ทีแรกว่า จะไม่ได้ถ่ายคลิปแล้ววันนี้เพราะว่าคลิปสวน <laughs> คลิปสวนอะไรนะ เฟื่องฟ้าบอกว่าไม่ค่อยมีคนชมเท่าไหร่แต่ว่าไม่เป็นไรครับเราก็ เผื่อท่านผู้ชมที่คลิกมาเจอก็ได้เห็นถึงบรรยากาศชาวสวนที่ศรีสะเกษนะครับสวนเล็กๆที่เรา ทำขึ้นมากับครอบครัวนะครับนี่ จากหัวนาเราใช้รถไถดันดินเข้ามาแล้วก็ปรับที่นะครับแล้วก็โกยดินจากบ่อเก่าเนี่ยขึ้นมาเป็นฝั่งฝั่งหนองฝั่งสระนะครับแล้วก็นู่นตรงนู้นที่ ดันคันนาขึ้นมานะครับโซนนู้นนะครับ ให้มันเป็นที่รองรับไว้ สร้างบ้านหรือว่าปลูกผักก็ได้แต่ว่าตรงนั้นมันแน่นนะครับมันเป็นดินทรายเรายังไม่ได้ปรับหน้าดินเราต้องใช้ฟางหรือว่าแกลบนะครับ หรือว่า ต้องทำแบบปรุงดินใหม่นะครับถึงจะปลูกได้ตรงนั้นนะครับนั่นก็เป็นทุ่งหญ้าให้กับพ่อกับแม่ได้ ให้พ่อก็ได้เกี่ยวหญ้านะครับตอนเช้าๆกล้วยเรานี่ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับออกหลายเครือแล้วนะครับเครืองามเครือไม่งามนะครับ ตามที่ดูแลได้นะครับ นี่นะครับ ดินมันแน่นก็เลยไม่ไม่ไม่โตมากกล้วยมันยังเตี้ยอยู่นะครับ ดินมันไม่หลวม นะครับต้องหาวิธีบำรุงดินต่อไปต้อง ฤดูที่เก็บเกี่ยวต้องเอาฟางขึ้นมากลบหน้าดินเยอะๆนะครับ เช้านะครับ เถียงนา ปลวกเริ่มขึ้นเสาแล้วนะครับเนี่ย เพราะว่าใช้เสาไม้นะครับเอาเอาต้นไม้จากนานี่แหละ ที่ที่มาทำเสาเถียงนะครับ เถียงนานะครับ นี่นะครับ เถียงนี้ก็พ่อทำเองนะครับเนี่ยพ่อกับผมกับน้องช่วยกันทำนะครับ จ่ายแต่ค่าเลื่อยไม้กับ หลังคานะครับหลังคา หมดไปประมาณห้าหกพันมั้งครับนี่ถ้าเป็นจ้างทำเลยก็หรูหลายพันบาทนะครับ เกือบหมื่นน่าจะเป็นหมื่นนะครับ อันนี้ก็โดนขโมยไป นี่ขโมยไป ผมทำฝ้าเอาสักหลาดมาเอาสักหลาดเหลือใช้ เนี่ยเขามาจากไหนไม่รู้เขาดึงของผมไปเลย ซีกหนึ่ง น่าจะเอาไปปูรถปูอะไรเขานะครับมันหย่อนหย่อนลงนิดนึงเขาดึงเอาเลย นะครับช่วงที่เราไม่อยู่นะครับนี่ ก็ อย่างว่านะครับไม่ใช่ของเขาเขาก็เอาได้นะครับนี่ อืม อืมนะครับนี่โดนขโมยด้วยนะครับ
กินลูกมันจะเอาไหม
มีทับทิมลูกหนึ่งด้วยนะเก็บมาแล้วเหรอ
ยังเอาได้มันกินได้ยังไง
อืม บรรยากาศทุ่งนานะครับ ตอนนี้ปลาหนึ่งปีนะครับอายุหนึ่งปีมีแต่ตัวใหญ่เลย ปลาในบ่อเนี่ย อืม ฝั่งนี้ก็คือคลอง คลอง โอ้มีปลา ลูกคอกด้วยครับนี่ ปลาช่อนนะครับลูกปลาช่อน ยิบยับยับอยู่นี่ครับลูกปลาช่อนนะครับ นี่ครับ ตรงนี้เป็นคลองอีสานเขียวนะครับ บรรยากาศที่ สวนหัวนานะครับคลิปที่ผมได้ถ่ายไปก็น่าจะคุ้นตากันดีนะครับสำหรับ เอฟ ซี นิคมออนทัวร์นะครับ มาทำพอวันละชั่วโมงสองชั่วโมงผมก็ไม่ได้มากมายอะไรหรอกครับมาขุดปลูกต้นไม้นู่น มาปลูกต้นมงต้นไม้นะครับวันละสองสามต้นนะครับกับเฟื่องฟ้านะครับส่วนงาก เราทำไปกันแบบนี้นะครับอากาศตอนเย็นมันจะร้อนมากนะครับเราต้องมาตอนเช้านะครับหรือว่า ถ้าเรามาประมาณสิบโมงเนี้ยอากาศก็ยังร้อนอยู่นะครับเพราะว่าเราไม่มีพัดลมไม่มีตัวช่วยทำความเย็นเลย นะครับมันยังร้อนนะครับ อืมนี่ผักแว่นผักแว่นนี่ เกิดเองนะครับนี่ อืม ว่าจะถ่ายแป๊บเดียวนะครับแต่ก็อยาก อะไรนะอยากให้ท่านผู้ชมได้ชื่นชมด้วยผลงานนะครับ
ทับทิมเอาไหม
ไปไปเก็บได้เลย นี่ดาวกระจายดาวกระจายนี้เราไม่ต้องเพาะนะครับมันขึ้นเอง เราว่าปลูกไว้ปีที่แล้วนะครับมันก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับดอกลำดวนนี่โตช้ามากเลยนะครับ
ไม่ไม่โต
ไม่โตหรือว่าเป็นที่ดินก็ไม่รู้นะครับ ไป กล้วยนี่แล้วงามมากเลยนะครับนี่หุ่นขี้วัว มะม่วงก็เริ่มแล้วนะครับนี่ขึ้นต่อ ปกติถ้า
กิ่ง
ถ้าเป็นทาบเนี่ยเขาเขาจะได้ปีเดียวเขาจะได้กินนะ แต่ว่าเราก็ไม่ให้มันออกลูกหรอกปีแรกเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่สมบูรณ์ปีต่อไปมันจะไม่ออกลูก
กิ่งหนอน
อืมอ่ะนี่
เฮ้ยมันจะกินได้ไหมนะพวกนี้
ลองดูลองดูไปเก็บ ลูกเดียวนี่แหละออกหลายคลิปแล้วลูกเดียวเนี่ย <laughs> เออ บรรยากาศเช้าๆครับ ที่ศรีสะเกษนะครับเอามารีวิวสวนเดิมๆแต่ว่าเพิ่มเติมคือบรรยากาศแต่ละวันก็ไม่เหมือนกันเหยียบมะม่วงเขาเฉยเลยโอ้ <laughs> มัวแต่ถ่ายคลิป <laughs> อ่ะบรรยากาศ แต่ละวันก็ไม่เหมือนกันนะครับเพิ่มเติมคือธรรมชาติที่บางวันก็แดดบางวันก็ฝนนะครับ เหมือนกับคนบางวันก็ดีบางวันก็ไม่ดีสุขภาพนะครับ วันนี้ก็มึนๆหัวอยู่นะออกมาสูดอากาศบริสุทธิ์ซะหน่อยนะครับ ได้ความสดชื่นของ ออกซิเจนดีๆนะครับที่ศรีสะเกษขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะครับสวัสดีครับ